สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ของคุณครูแม่เหมียวนะคะ ทักทายยามมื้อเช้าในวันที่ฝนตกพรำๆพร้อมกับกะทิน้อยนะคะ เพิ่นก็ตื่นแต่เช้าได้ปลุกเพิ่นมามื้อนี้เพราะว่ามันฝนตก เดี๋ยวเพิ่นสิไปธุระส่วนตัวบ่ได้นะคะ มาทักทายพ่อพ่อแม่ก่อนไปทำงาน เหมือนหยังก็พระเอกนางเอก MV เลยเด้อ มื้อนี้ฝนตกพรำๆ คิดพ้อดาราคนหนึ่งท่านหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็ดีใจแล้วล่ะนะคะ ว่าได้มีบทมีบาทในการแสดงของเพิ่นนะคะ <laughs> พ่อพ่อแม่หลายคนบอกคิดฮอดเด้นะคะ คิดฮอดลมพัดวีวี ลมพัดว่อยๆ แล้วก็บ่ลมพัดไวๆนะคะ บ่ได้ฟังหลายมื้อ เอาก็ฟังคลิปเก่าก่อนนะคะ ทักทาย ทักทายนะคะ สาวน้อย ไม่สาวน้อยแล้วสาวใหญ่เลยนะ แก่แล้วนะคะ 17 ปี 2 เดือน เอ็นดูเพิ่น สงสารเพิ่นเนาะค่ะ ฟันกะหลุดกะร่วงนะ เขาแก่ไปตามกาลเวลานะคะ ก็ยังฮักแพง ทำตัวน่ารัก <laughs> ฟันผู้ใดเฮ็ดตัวน่ารัก เฮาก็ฮัก เฮาก็แพงนะคะ คิดฮอดคิดถึงพ่อพ่อแม่ FC คือกัน ช่วงนี้คุณครูก็งานยุ่งงานหลายนะคะ ไลฟ์สดก็บ่เป็นเวลาเวลาเด้อ ผู้ใดว่างก็จะมาให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าภารกิจเนาะ มันใกล้จะปิดเทอม ใกล้จะปิดเทอมแล้วก็จะมีงานเปิดบ้านวิชาการวันศุกร์นี่ค่ะ ก็เตรียมงานเตรียมการไป อู้ย จักหยังเป็นหยังนะคะ ขนลากแก่เฮ็ดกิจกรรมกับนักเรียนนะคะ เตรียมการนะคะ เพื่อที่จะจัดแสดงจัดโชว์ในกลุ่มสาระ ก็ไปเบิ่งหมอลำเรื่อยๆนะคะ ติดตามว่าน้องไปทางใด ขึ้นรถไปทางใดนะคะ แสดงหนังเป็นแบบใดนะคะ รอลุ้นว่าในบทหนังคายอ้อเพิ่นสิเป็นแบบใด จะเป็นส่ำใด เฮาก็มีความรู้สึกว่าเฮาก็พอใจ เฮาก็พอใจเนาะค่ะ เฮาก็เห็นภาพภาพหนึ่ง บ่แม่นภาพแล้วเป็นคลิป คลิปที่มานะ
มานะกับฮักแพง
กันไปรับทิป อ้ายนะ คืออ้ายมานะน่ะจูงน้อง จูงน้องน่ะลงไปรับทิปด้านหน้าเวที โอ้ย จะแม่นคิดฮอดเนาะ ลูกชายกับลูกสาวของคุณครู เป็นภาพแห่งความประทับใจนะ คุณครูนี่ฮักแพงเด็กน้อยคนนี้ทั้งสองคน คือบอกง่ายๆว่าฮักแพงมานะมาก่อน เสร็จแล้วบัดนี้เห็นฮักแพงเข้ามา ก็เลยแบบฮักแพงมีบทบาทในการแสดงคู่กันกับพี่มานะในการฟ้อน อิหยังก็ฟ้อนรำนำกัน ก็เลยกลายเป็นว่าการแสดงในจุดนั้นนะมันลงตัว ลำเพลินเจริญใจนะคะ มันก็เลยแบบ หยังก็ มันก็เลยลงตัวในจุดนั้น ก็เลยหลงฮักหลงแพงเพิ่นเพิ่มขึ้นมาว่า คล้ายๆว่ามีอีกคนหนึ่งที่เฮาหลงฮักหลงแพง ที่ให้บทบาทการแสดงหน้าเวทีมันสมบูรณ์แบบขึ้นมา ก็เลยติดตามมาทั้งสองคน คือน้องมานะแล้วก็น้องฮักแพง ตั้งแต่มื้อแรกๆเพิ่นมา ฮักแพงก็เลยแบบคล้ายๆว่าแยกมาอีกวงหนึ่ง ก็เลยเฝ้าติดตามทั้งสองวง วงหนึ่งก็เฝ้าเบิ่งลูกชาย วงที่สอง <laughs> วงที่สองก็เฝ้าเบิ่งฮักแพง อิหยังประมาณนี้ซี้นะคะ ก็ต้องยอมรับว่า ความชื่นชอบของเฮานี่มันก็ต้องมีเนาะ ว่าบ่ได้มักแพงแค่คนเดียว ก็มักหลายๆ คนนะ แต่ว่าคนใดเฮาจะติดใจ ฝังใจว่า เออ เขามีความน่ารัก มีคนใดที่เฮาอยากเว้าถึง อยากกล่าวถึง ก็ดีใจอยู่ว่าได้เว้าถึงน้องฮักแพง เว้าถึงมานะตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นเข้าสู่วงการ เมื่อเพิ่นเข้าสู่วงการมาแล้วเนี่ย เห็นเพิ่นเติบโตเนี่ย มันก็คล้ายๆ ว่าเฮาก็ดีใจได้สนับสนุนเพิ่นเป็นช่วงระยะเวลา เหมือนมานะนี่ก็สนับสนุนเพิ่นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาจนกระทั่งเพิ่นเติบโต มีพ่อแม่เอฟซีหลายๆ เนี่ยค่ะ ก็มาเบิ่งฮักแพงเติบโตเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเฮาบ่ได้รอให้เพิ่นดังซะก่อน เฮาจั่งมาเว้าถึงเพิ่น เฮาก็ติดตามเพิ่นมาตั้งแต่มื้อแรก จนกระทั่งเพิ่นโด่งเพิ่นดัง เฮาก็มีความสุขในความรู้สึกนะคะ มีความสุขในความรู้สึกว่าเฮาสนับสนุนศิลปินคนใดคนหนึ่งที่เฮาเว้าถึงเพิ่นเป็นประจำประจำ เสร็จแล้วเพิ่นเติบโตขึ้นมา มันก็ต้องแสดงถึงความภูมิใจของเฮา เมื่อมีโอกาสได้มาที่สกลนคร <coughs> แล้วก็ทำความใกล้ชิดซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะ เฮาก็ได้ไปมอบมาลัย ได้มอบช่อดอกไม้นะคะ แต่เมื่อก่อนนี่น้องฮักแพงนี่ เพิ่นก็ได้แค่ทิปเนาะ สมัยเพิ่นอยู่วงหนึ่ง บ่ทันได้มาลัย บ่ทันได้ช่อดอกไม้กับคุณครู บัดหาเพิ่นมาอยู่วงสองนี่ มาลัยก็เคยได้ ช่อดอกไม้ก็ได้แล้วเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนคือถือซอยพี่มานะ บัดนี้ก็ถือเป็นของเจ้าของแล้วนะคะ ก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่คุณครูสัมผัสได้ว่าความสุขมันเกิดได้จากความพอใจของเฮา เพราะฉะนั้นก็บ่แปลกใจนะคะ ว่าเป็นหยังพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีจึงเฝ้าติดตามเบิ่งคลิปนั่นคลิปนี้ เพราะนั่นคือความสุขเนาะค่ะ มีเพลงคู่เพลงหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันนักร้องเพิ่นร้องไกล เพิ่นอาจจะร้องบ่ม่วนปานใดนะคะ ก็คือพ้อฮักแพงกับมานะเนี่ย อยากมีโอกาสได้ฮ้องเพลงกัน คือหนุ่มไรเดอร์กับสาวออนไลน์ เพราะว่าผู้มื้อนี้เฮาก็มักสั่งของแม่นบ่คะ <laughs> ผู้หนึ่งก็ส่งของ ผู้หนึ่งรับของ ก็เลยนึกพ้อเพลงนี้ ครูบุ๊กวรพงษ์แต่งไว้นานแล้วล่ะค่ะ อาจจะบ่ค่อยได้เคยฟัง ก็เลยสิเอามาให้พ่อๆ แม่ๆ ลองฟังเบิ่งว่าม่วนบ่ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพลงน่ารักนะคะ ถึงแม้เพลงไกลมันคนฮ้องอะ เพิ่นบ่ค่อยสบายมื้อนั้นก็เลยมาฮ้องเพลงนี้ให้ฟัง เพราะฉะนั้นเฮาก็มาลองฟังเบิ่งว่าม่วนบ่ ถ้าเกิดดาราศิลปินนักร้องที่เพิ่นเอาไปฮ้อง มันก็สิเฮ็ดให้บทเพลงนี่ม่วน ทักทายไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ ม่วนๆ โชคดีมีชัยก่อนไปทำงาน กะทิก็อวยพรนะคะ เห็นบ่ หน้าตาบองแบวไม่ให้รักได้ยังไงนะคะ <laughs> อายุหลายแล้วก็มาออดอ้อนค่ะ หนาวหนาวหนาวค่ะ มื้อนี้ 18 องศาที่สกลนคร ขอบคุณกำลังใจดีๆ นะคะ ให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ สวัสดีค่ะ
รอโทรศัพท์จากเธอเหมือนเบอร์โดนปิด ไม่อยากจะคิดเฟซไลน์ไม่มีมาหา ยอดขายไม่ปัง หรือใครขายตัดราคา หน้าร้านแม่ค้ามองเห็นว่าเธอยังอ่อน
แม่ค้าออนไลน์เปิดร้านมาแล้วตั้งนานติดทำงานบ้านพ่อนมไรเดอร์รอก่อนออเดอร์มาปังพี่จ้าอย่าเพิ่งมางอนแม่ค้าขออ่อนไรเดอร์กลัวเพลอนอกใจ
วิ่งบนความเสี่ยงถนนหรือตรอกซอกซอย ใจพี่เต็มร้อยเรื่องงานพี่ทนสู้ไหว ขอยอดปังปังแม่ค้าได้ผลกำไร ขอฝากหัวใจไรเดอร์คนนี้สักคน
ไรเดอร์เจ้าชู้ปากหวานสาวติดกันตรึม วันหน้าคงลืมออนไลน์เธอคงไม่สน ได้ดีมีไหมสวยเจ็บบาดใจหลายคนปล่อยน้องทุกทนไรเดอร์เพลอไปไม่ ลา แม่ค้าออนไลน์เปิดร้านมาแล้วตั้งนานติดทำงานบ้านพ่อนมไรเดอร์รอก่อนออเดอร์มาปังพี่จ้าอย่าเพิ่งมางอนแม่ค้าขออ่อนไรเดอร์กลัวเพลอนอกใจ
วิ่งบนความเสี่ยงถนนหรือตรอกซอกซอย ใจพี่เต็มร้อยเรื่องงานพี่ทนสู้ไหว ขอยอดปังปังแม่ค้าได้ผลกำไร ขอฝากหัวใจ ไรเดอร์คนนี้สักคน
ไรเดอร์เจ้าชู้ปากหวานสาวติดกันตรึมวันหน้าคงลืมออนไลน์เธอคงไม่สนสวยแจ่มถูกใจ สวยเจ็บบาดใจหลายคน ปล่อยน้องทุกทนไรเดอร์เพลอไปไม่ลาปล่อยน้องทุกทนไรเดอร์เพลอไปไม่ ลา